ค่ะพบกับช่อง Nonny.com มันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาประกาศผลนะคะ กิจกรรม 50,000 subscribe นะคะ ที่เราได้แจกไปนะคะ ก็ถ้าประกาศผลช้าก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละรางวัลกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นรางวัลปลอบใจค่ะ หรือเป็นรางวัลที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยจะมีสกูชี่1ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยางลบนะคะ แล้วก็ที่คั่นหนังสือค่ะ ส่วนรางวัลที่2นะคะ มีทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นแยมโรฮิโรโทรินะคะ ก็คือถ้าใครได้ก็แบบ คุ้มมากมันดีงามพระรามแปดแบบสีช็อกโกแลตนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใคร แบบอดได้สามารถสั่งซื้อได้ที่เราเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 160 บาทค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวรางวัลที่1นะคะ มันก็คือนี่เลยจัมโบ้ไอศครีมถ้วยของคิบุนะคะ นิ่ม slow มากๆเลย นี่ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มคอมเมนต์กันก่อนเลยนะคะ เริ่มแจกเป็นตัวที่รางวัลที่ 3 ก่อนค่ะ ลุ้นไหม โอเคมากันเลย นี่ก็จะเป็นเว็บสุ่มคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทอดมคนนี้นะคะเป็นคนคอมเมนต์คนที่ 3,154 นะคะ ก็ชื่อ channel สระแอไม่เป็นไรงงปอปาออ่าง underscore channel นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ชื่อแมงปอ ID POO 1230610797273นะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะทักไลน์ไปเนาะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็หนูชอบพี่นนนี่เพราะพี่น่ารักใจดีทำอะไรก็น่ารักหนูอยากไปเจอพี่จังเลย หนูชอบอีกนั้นก็คือตอนอัดวิดีโอของพ่อพี่นนนี่แอบ เล่นสกูชี่พี่นนนี่และตอนที่ มันเขียนแค่นี้อ่ะนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะก็นี่นะคะได้เป็นรางวัลที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลที่2กันเลย ก็จะเป็น แยมโร2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะจับ2รอบนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้น เป็นคนนี้นะคะ คนที่ 3,000 กว่าอีกแล้วนะคะ มิกุโก้ซ่าเลิฟสมาร์ทนะคะ ชื่อนาเดียค่ะ ID YNIYVA 2627 ติดตามช่องนี้เพราะพี่นนนี่น่ารัก ขายสกูชี่ราคาถูกและเวลาพี่นนนี่เล่นกับพ่อน่ารักมากค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ จะแคปหน้าจอไว้เนาะ โอเคค่ะ ได้เป็นรางวัลที่2นะคะ เดี๋ยวไปดูรางวัลที่2อีกชิ้นหนึ่งนะคะสุ่มกันเลย ตาดาคนนี้นะคะ ซัน แฮร์รี่เหรอควีนชื่อซับ ID ซัน SUN SUTHIMON ติดตามเพราะทำคลิปสนุก ทำคลิปรีวิวน่ารักติดตามตั้งแต่ 20,000 ซับนะคะ ก็นี่เลยเป็น แยมโรฮิโรโทริได้ไปแล้วค่ะ คือแบบ <gasps> ทำไมเธอได้ แล้วก็รางวัลที่1ของเรานะคะ เป็นจัมโบ้ไอศครีมโคนถ้วยของคิบุเลยนะ คือแบบเราเองก็อยากได้เลย อยากได้อะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยว่าใครจะได้นะคะ 5 4 3 2 ปรึช <gasps> ตาดา คนนี้นะคะออมมี่13 ชื่อออมสิน ID CHINAAOM 13 ติดตามเพราะ เป็นคนน่ารักร่าเริงแจ่มใส ไม่หยิ่งกล้าแสดงออก แต่เป็นเด็กเลย เวลาถ่ายคลิปไม่อายใครตั้งแต่ในบ้านถึงนอกบ้าน ติดตามนนนี่ตั้งแต่ 10,000 กว่าซับ ติดตามแต่ 10,000 กว่าซับอะคือแบบ เฮ้ยแก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อน โอเคค่ะ ก็เท่านี้นะคะเป็นรางวัลคนที่ได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่ากิจกรรมก็จะมาจัดใหม่กันอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ยังอย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีคลิปสนุกๆมาลงกันอีกค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายใครที่ได้รางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะทักไลน์ไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนาะ บ๊ายบาย